เริ่มต้นชีวิตคู่สุดอบอุ่นหมากคิมเข้าพิธีหมั้นพร้อมขึ้นบ้านใหม่เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ เช้าสุดชื่นมื่นคู่รักหมากคิมเข้าพิธีหมั้นแบบเมืองเหนือ พร้อมทำบุญขึ้นบ้านใหม่เริ่มต้นชีวิตคู่แบบอบอุ่นค่ะ และจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเดือนกันยายนนี้อีกไม่กี่วันเท่านั้น ออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาว ทุกคนในงานมีความสุขอบอุ่นงานสบายตาสุดๆค่ะ ซึ่งพร้อมทางด้านอินสตาแกรมก็ได้ลงคลิปบรรยากาศพิธีหมั้นขึ้นบ้านใหม่ของทั้งคู่ บรรยากาศจากคนในงานแสดงความยินดีเรียบง่าย ที่เต็มไปด้วยความสุขโพสต์จากมีน เมี่ยง ปราง พี่สาวของหมากและอีกมากมาย ดูแล้วยิ้มไปตามๆกันค่ะ น่ารักเหมาะสมกันจริงๆ